สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับแล้วก็กับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับใน แล้วก็เพื่อนๆในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับในเลขเด่นตารางงวดที่แล้วนะครับเนาะก็ ก็ถือว่ามานะครับมาในสี่แปดนะครับในเลขชุดสองตัวเด่นก็มาในแปดสี่ตัวกลับนะครับส่วนเด่นวิ่งรูดนี้ผมฟันที่สี่ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็ แผ่นกระดาษผมไม่ได้เอามานะครับก็ลืมลืมที่ที่ห้องนะครับเนาะ นะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เอามาสรุปให้รับชมนะครับก็ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามในงวดที่แล้วก็น่าจะรับรู้ได้นะครับว่าแนวทางในตารางนะครับก็เข้าสี่แปดเนาะนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับเลขเด่นนะครับตารางนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมีในหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หก แล้วก็แปด แล้วก็สามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมีศูนย์มีเจ็ดมีหกแล้วก็มีหนึ่งมีสามมีแปดนะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับหลักๆก็จะมีนะครับ เจ็ดหนึ่งสามนะครับ เจ็ดหนึ่งสามแล้วก็ เจ็ด แปดหก แล้วก็หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดนะครับหลักร้อยผมเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับหลักร้อยนะครับผม ส่วนในเลขชุดสองตัวนะครับเลขชุดสองตัวก็จะมีนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เจ็ดแปด เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ หกสาม ส่วนชุดรองนะครับก็จะมี แปดหก แปดหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็หกเจ็ดนะครับสลับชุดรองนะครับผม ส่วนเลข ที่จะเน้นให้ในตารางนะครับ ในงวดนี้นะครับผม ที่จะเน้นให้ในตารางผมชอบนะครับมีเจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็ เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับ เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้ ตัวเดียวนะครับเด่นวิ่งลูดนะครับ เด่นวิ่งลูดตัวเดียวในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ชอบพอๆกันนะครับแต่ว่าผมเลือกตัวนี้นะครับผมเนาะถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเนาะสำหรับพี่ๆสายเด่นวิ่งลูดนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่จะเน้นให้นะครับสามตัวก็หลักๆจะมีเจ็ดหนึ่งสามนะครับ เจ็ดหนึ่งสามแล้วก็ หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ส่วนสองตัวนะครับก็จะมี เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามแล้วก็ หนึ่งสาม ศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดนะครับเนาะ นะครับที่ผมเน้นให้นี่คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับลองพิจารณาตัวอื่นได้นะครับเนาะถ้าชอบก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ส่วนในชุดรองนะครับที่ผมชอบนะครับก็จะมี หกเจ็ดนะครับผมแล้วก็ แปดหกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเลขเบิ้ลไว้คู่หนึ่งนะครับพี่ๆ ฝากเลขเบิ้ลไว้พิจารณาหนึ่งคู่นะครับ ที่ผมชอบนะครับเลขเลขเบิ้ลนะครับอันนี้คือ สายสายเบิ้ลนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับเนาะนะครับเนี่ย นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางในหวยรัฐบาลลาวในโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับในงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะขอให้แตกสามตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ